ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะไปติดตามการซ่อมแซมและตรวจเยี่ยมบ้านของผู้ประสบภัยจากเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับให้กำลังใจจิตอาสาที่เข้าไปช่วยซ่อมแซมบ้านของประชาชนค่ะ ที่บ้านโศกขามป้อม ตำบลภูผาหมอก อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านของนายทองสุขคำแก้วเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและนางนงครานคำแก้วภรรยา โดยบ้านนะคะได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะจากเหตุการณ์ทหารกัมพูชายิงกระสุนปืนใหญ่ข้ามชายแดนจนถูกหลังคาบ้านและรถยนต์ได้รับความเสียหาย รัฐบาลนะคะก็ได้มอบบ้านน็อกดาวน์โครงการบ้านเพื่อคนไทยมอบให้อยู่อาศัยชั่วคราวในระหว่างที่รอการซ่อมแซมตามมาตรการเยียวยาค่ะ จากนั้นทางคณะได้เดินทางต่อไปยังบ้านภูมิสรอนตำบลเสาธงชัยไปตรวจเยี่ยมบ้านของนายสมศักดิ์แก้วหล่อผู้ประสบภัยเช่นเดียวกันนะคะพร้อมกับให้กำลังใจจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และภาคีเครือข่ายในพื้นที่รวมทั้งมอบสิ่งของยังชีพแก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ย้ำว่าผู้ประสบภัยนั้นสามารถแจ้งต่อหน่วยงานปกครองในพื้นที่เพื่อเข้าสำรวจความเสียหายและเบิกจ่ายเงินนะคะเป็นเงินทดลองราชการที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนใช้ดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็ได้ชี้แจงถึงกรณีการเยียวยาเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนประเทศกัมพูชาและพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยท่านย้ำว่าทั้งสองพื้นที่มีความแตกต่างกันในด้านลักษณะเหตุการณ์และกฎหมายที่ใช้บังคับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวว่าการเยียวยาเจ้าหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องที่มีระเบียบปฏิบัติรองรับมาอย่างต่อเนื่องโดยใช้กฎหมายอาญาปกติในการดำเนินการขณะที่พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้ามีความเสี่ยงสูงเนื่องจากเป็นสถานการณ์การสู้รบระหว่างประเทศอันเป็นการปกป้องอธิปไตยของชาติจากข้าศึกหรือศัตรูที่เข้ามารุกรานซึ่งแตกต่างจากกรณีของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังคงอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายอาญาปกติ แต่อย่างไรก็ตามท่านพันตำรวจเอกทวีได้ระบุว่ารัฐบาลนั้นรับฟังความคิดเห็นจากคนในพื้นที่และเรื่องนี้ก็จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาโดยมีสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นหน่วยงานหลักในการกำหนดแนวทางการเยียวยาที่เหมาะสมต่อไป